ลงไปห้องน้ำลงไปห้องน้ำ
อย่ามายุ่งตอนนี้ ใช่ใช่แต่
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BerMiwda นะครับ วันนี้ก็เป็น EP แรกของช่องเรานะครับ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน จะพาไปที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง แล้วเราไปดูกันครับว่าระหว่างการเดินทางมีอะไรบ้าง ไปเลย let's go ผู้ร่วมเดินทางพร้อมนะครับ <laughs> ก็วันนี้
ไม่เป็นไร คุยเลย
ระยะทางที่เราจะเดินทางไปกัน ห้วยน้ำดังครับ ไปอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ทั้งหมด จากที่นี่2 ชั่วโมง 28 นาทีครับ เดี๋ยวเป็นไงไปดูกัน เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นสู่ยอดดอยกัน เดี๋ยวเราต้องแวะ หาของขึ้นไปกินข้างบนกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่แมคโครนะครับ เห็นหน้าปะเนี่ย ถ่ายเห็นปะเนี่ย
เห็นสิ เรากำลัง
แถวนี้เรียกอะไร แม่ริม นี่ ดู <laughs> พร้อม เตรียมพร้อม เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันเก้าอี้แคมป์ นี่เดี๋ยวเราของใส่ข้างใน
อุ้ยไม่ชอบโฟม ขนลุก
ลืมล็อกรถว่ะ <laughs> รอหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เราถึงแมคโครแล้ว เดี๋ยว เราไปหาซื้อของที่เราจะมา ทำหมูกระทะกินวันนี้ก่อน ไปกันเลย
กินผักค่ะ
กินแล้วนะ
กินผัก
โอ้โห ขอเนื้อครับ เน้นๆ ไปเลย ไปเลยนำไปเลย อ่ะ
นี่
ไหนโอ้เยอะ
โคราคา
49 บาทเหรอ ผักสลัดเหรอ
ใช่มันจะขมไหม
ไม่รู้
อุ้ยสีมันไม่ได้อะตัวเขาไม่
เต็มได้เปลี่ยน
เพราะว่า
เลือกเองเลย
ผักไหนที่มันแบบดู
สักอันเถอะนะตอนเนี้ย <laughs> สักอันเถอะนะ
อันนี้ไม่ขมค่ะเคยกินแล้ว
หยิบครับ โอเค ไป พอสองคน กินอะไรเยอะแยะแค่นี้พอ ไปจ่ายตังค์กันครับ ไปจ่ายตังค์กันครับ จะกลับแล้ว เดี๋ยว
กินอะไรเยอะแยะ
ไปจ่ายตังค์กัน
เดี๋ยวดูค่ะกินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวดูค่ะว่าจะไม่เหลือ
มีคนอยากกินบ้าบิน
50 บาทค่ะ ค่ะ
มาทุกครั้งต้องกินทุกครั้งคือบ้าบิ่น
มาเพื่อสิ่งนี้ได้ปะ ถ้าไม่มีนี่เศร้าเลยนะ
โอเคครับเราพร้อมกันแล้วว่าจะไปต่อกัน <laughs> เราแวะหลายที่มาก ตอนนี้เวลา บ่าย 2:05 น.ตอนนี้ระยะทาง ไม่ลดลงเลย 109 กิโล โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระหว่างทางกันว่าเป็นไง ไปเลย let's go
ว่าตัวละครฉากเชิญอะไรมาจากไหนอะไร
โอ้เมื่อกี้พูดไปซะเยอะเลยนะฮะ
แล้ว
ผมก็ขอเริ่มเลยครับ
ตากล้องลืมกดถ่าย ขอบคุณพี่แจ็คนะครับที่อยู่ด้วยกันระหว่างเดินทาง
เราสองคนก็ตั้งชื่อลูกว่าเนติมาครับ แต่จะงอแงช่วงเวลาเดียวทุกวันนะคือตอนประมาณ6 โมงเย็น
เขาบอกว่ารอบแรกเป็นการพูดที่ดีที่สุดแต่ไม่ได้กดบันทึก
พอถึงช่วงเวลาใกล้ๆ6 โมงเย็นปั๊บเนี่ย น้องเนจะมีอาการงอแงร้องไห้
ทุกคนครับตอนนี้เรามาใกล้ถึงละเหลืออีกประมาณ18 นาทีห้องน้ำอยู่ตรงนู้นลงไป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  ไป ลงไปห้องน้ำลงไปห้องน้ำ ทางมันโค้งเยอะนิดนึงนะ น้องหมา ไปห้องน้ำ ไปห้องน้ำ
อย่ามายุ่งตอนนี้
โอเค เราไปห้องน้ำกันก่อนนะฮะไปทางไหนเอ่ยทางนี้ ว้าวสวยมาก ตอนนี้เราอยู่ ระหว่างทางมันเป็นจุดพักรถนะฮะ ต้องให้เขาพักก่อนเพราะว่า ทางมันค่อนข้างคดเคี้ยวคนที่ไม่เคยก็ผมแนะนำนะ ให้หายาแก้อ้วกไว้ ตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแต่ว่าตอนนี้เราแวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากันประมาณอีก15 นาทีก็จะถึงละเดี๋ยวเรามาเจอกันที่อุทยานแห่งชาติละกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนี่ครับแค่ระหว่างทาง โอ้โหบรรยากาศยังสวยขนาดนี้แล้วถ้าไปถึงแล้วเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ จะไปกางเต็นท์นะครับ
กี่คนสองคน
2 คนครับ
สองคนนี่สอง150นะ
150นะครับ
เพราะว่าค่ารถ30นะ
ครับ
ชอบเต็นท์นะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีเหรียญนะ ทอน10 บาทนะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ไม่สบายเลยครับ
เมารถ เมารถครับ
ครับกิโลนะ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เย
ว่าหนูเป็นคนไม่สบายหรอคะ
้
เมารถค่ะพูดไม่ได้ค่ะ
ถึงแล้ว
จะเป็นลมแล้วค่ะ
เราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปกันอีก6 กิโล ก็ตอนนี้เราซื้อตั๋วซื้ออะไรเสร็จละ เดี๋ยวเราไปหาลานกางเต็นท์กันแล้วเราก็ไปกางเต็นท์กันเลย
เขาบอกให้ถ่ายนะคะ แต่เราไม่สามารถถ่ายได้ระหว่างทาง เพราะว่านี่คือสภาพเรา ที่ ไม่ไหวแล้ว
มันจะมีที่ข้างในจะสวยกว่าตรงนี้ แต่ว่าเราก็ต้องเช่าของที่นี่ไปเลย แต่เราไปดูที่ก่อน
ข้างในคือ
อีก200 เมตร ไปให้สุด ไปให้สวย ไปลานสุดท้ายเลย ตอนนี้เราถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูที่กางเต็นท์ก่อน เขาบอกว่ามีทั้งหมด 4-5 ลานนี่แหละ แต่ว่า ลานอื่นคนจะเยอะ เดี๋ยวเราไปดูทางข้างนี้ก่อนว่า มันโอเคไหม ถ้าลานนี้โอเคเราก็จะกาง กันลานนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปเช่าเต็นท์เพราะว่า เรา ไม่ได้เตรียมเต็นท์มา เพราะว่าที่นี่เขามีให้เช่าราคาก็ไม่แพง200กว่าบาท อากาศไม่ร้อนนะทุกคน แดดแบบนี้แต่อากาศไม่ร้อนนะทุกคน น่าจะเป็นเต็นท์พวกนี้ที่เราต้องเช่ามากกว่า เดี๋ยว ไปทำการเช่าเต็นท์ดีกว่าครับ แต่บอกเลยว่าสวยมากโคตรคุ้ม ค่าเข้าก็ไม่แพงครับ เมื่อกี้รวมค่ารถแล้ว มากันอีก2 คนก็100นิดๆ100 กว่าบาท แล้วก็ถ้าไม่มีเต็นท์มาก็เขามีเต็นท์ให้ ค่าเต็นท์ก็225 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับผม เราไปถามเต็นท์ที่เจ้าหน้าที่กัน จะเช่าเต็นท์นะครับ เช่าอุปกรณ์ พี่ครับปกติลานไหนมันสวยสุดอะ ลานสี่เหรอ โอเค เอาไปกางเองได้ใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าไม่ชอบลานสองหรือว่าลานสี่จะไปลานอื่นแล้วไปกางเองได้
อ๋อโอเคครับ เอาใส่เข้าไป คุ้มเลยครับ เต็มรถ เขาบอกว่าลานสี่เป็นลานที่ยอดนิยมใครมาก็ชอบไปลานสี่กัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันสวยที่สุดยังไง โอเค ไปเต็นท์กัน เดี๋ยวเธอกลางนี้ เดี๋ยวเขาจะไปเอาของ
กลาง
กลางปูกับพื้นเฉยๆไง
ตอนนี้ยังรู้สึกเวียนหัวไม่หายเลยค่ะทุกคน อาจจะต้องได้ไปกินส้มตำนะคะ เพราะว่า จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถ้าเราได้กิน ของแซ่บๆ คนนี้ค่ะ สงสารมากเลยอ่ะชะนีคือไม่ทำอะไรสักอย่างเลยชะนีคือไม่เอาอะไรแล้วจะนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
ก็ไม่ไปช่วยกันนะ เหนื่อยยิ่งไหม
โอเคเดี๋ยวไปช่วยนะ
ไม่เดี๋ยวไปเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ร้านนี้ยังดีร้านอื่นแม่งเหนื่อยกว่านี้ <laughs> ร้านนี้มัน ไม่ได้ปิดฝากระโปรงหลังไว้ไป
ไปค่ะ Let's go
ลงเลย
คุณเป็นไรอะคะ
หายใจไม่ได้ ดีสองรอบเป็นเหนื่อยยิ่งหาย คือว่า ข้างบนเนี้ย
อือฮึ
มันสูงไง
ใช่
เท่าไหร่นะ1,700 จากระดับน้ำทะเล
ไม่รู้ค่ะฉันเมาฉันยังแบบมึนๆอยู่
แล้วคืออากาศข้างบนอ่ะ มันบาง
อือฮะ
มันเลยทำให้หายใจแบบนี้
แต่ว่าตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่า โอเค คือมันมีลมผ่านก็จริงนะคะแต่ว่ามันก็มีแดดด้วย ก็เลยแบบเป็นบรรยากาศที่
โอเคเพราะไม่ได้ยกคนยกมีนี่
ใช่ <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ได้แบบว่า
จะเอาหมวกไหม
อือฮึ ถ้าใครที่อยากรู้ว่าระหว่างทางเป็นยังไงต้องมาเองนะคะเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ทางไม่ขนาดนั้นแต่เธออะไม่ไหวเอง
ไม่ได้ถ่ายค่ะ <laughs>
แย่
มา
คือไม่มีความหนาวใดๆทั้งสิ้นตอนนี้
หืม
เหนื่อย บรรยากาศโคตรดี บรรยากาศดีมากครับทุกคน คือวันนี้เราจะพักที่นี่นะฮะ นี่ อุปกรณ์พร้อม เดี๋ยวขอนั่งชิลอะไรก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆ แล้วเจอกัน
วันนี้เราจะต้องสำรวจพื้นที่รอบๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อากาศกำลังดี อันนี้จะเป็นลาน4นะคะ โซนดี แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงจะเป็น อุ้ยตรงข้างล่างนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีกางเต็นท์ได้นะคะทุกคน นี่ เป็นลาน3 แล้วก็ตรงนี้คือที่จอดรถ พื้นที่เขาแบบว่ากว้างมากเลยอะ ลมเย็น นี่ไง ตรงนี้ ซึ่งตอนที่เรามาเมื่อกี้ก็คือเรามาเช่าตรงจุดนี้นะคะ เช่าเต็นท์หรือว่าต่างๆที่เราแบบ มาสอบถามเมื่อกี้ สวยมาก นี่ ตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ สวยเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว นี่จะเป็นป้ายนะคะ เป็นแผนที่แหล่งท่องเที่ยว นี่ค่ะทุกคน สำหรับใครที่ อยากรู้นะคะ ว่า แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ตรงนี้ นี่เยอะแยะเลย โอเค
เรา จะไป โกโก้
<laughs> คือโกนี่คือไปไหน
ไปซื้อส้มตำกันครับ มีคนแถวนี้อยากกินส้มตำเราไปหาดูกัน
กิน ตีน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบนอุทยาน แวะกินอะไรลองท้องหน่อย เดี๋ยวดึกๆเราจะไปกินหมูกระทะกัน ดูวิวดิ
กินอะไรล่ะ กินส้มตำนะสิ ฉันอยากกินส้มตำไง
วิวสวยมาก มันเป็นลานสามที่ตัวทำไมเราไม่ถึงลานสามเอ้ยแต่พระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นตรงนี้ไงพระอาทิตย์มันขึ้นตรงที่เรา
ใช่ใช่แต่ <laughs> ทุกคนคะดูลมแรงมากแค่ไหน
หมอกไปอยู่
เห็นไหม เอ้ย แต่ช่วงเนี้ยจะบอกว่าถ้าใครมาก็คือโอเคอยู่
ใช่
เพราะว่าคนไม่ได้แน่นขนาดนั้นค่ะ แล้วก็
ลานสามก็ไม่มีคน
แล้วก็บรรยากาศก็คือ ด
ลานสามนี่คือแบบ
ี
นอนคนเดียว
ลมเย็นดี แล้วก
มีลานตรงนู้นด้วยนะลานห้าลาน
็ จะถาม
แต่ตรงนี้มันเป็นตรงที่พระอาทิตย์ตก แต่ที่เราไปอยู่อ่ะเป็นที่ที่พระอาทิตย์ขึ้นไงลานสี่คนเขาเลยไปตรงนั้นกันเยอะ เห็นตรงนู้นไหมครับไกลๆตรงนู้นอ่ะ ตรงนั้นคือลานน่าจะเป็นลาน6ตรงนี้ลาน3ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นลาน4เป็นลานกลางเต็นท์เหมือนกันแหละลมแรงเกิน ตอนนี้ ไม่ต้องหาหวีหาอะไรนะ ต้องบอกคนดูทุกคนนะครับว่า มาช่วงเดือนกุมภาดีมากเพราะว่า ใกล้จะหมดหนาว แล้วก็ยังไม่เข้าร้อน เป็นช่วงที่แบบ อากาศดีอะไม่หนาวเกินอากาศเย็นๆ ตอนนี้เรามารอดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง น่าจะไม่ได้ยินมันเสียงลมแรงมาก มันตกเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮ้ยตกใจ เราดูพระอาทิตย์ตกดินกันแล้วนะครับตอนนี้ อากาศแบบนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ แคมปิ้งของเรา แล้วเราไปทำหมูกระทะกินกันลุย เวลา สองทุ่มสี่สิบ กว่านะครับ มันรู้สึกไม่ได้ง่วงนะแต่ว่ารอบข้างเขานอนกันหมดแล้ว เขาน่าจะรอไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากัน ก็คิดว่าวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนละกัน 6:50 กว่า ไปดูพระอาทิตย์กันครับ ว้าวพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ ทัน ตื่นมาดูทัน บรรยากาศตอนเช้าของ ที่ อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง บริเวณลานกลางเต็นท์4นะครับ โคตรดี บรรยากาศโคตรดี ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ราคาไม่ได้แพงมาก 50-60 แต่วิวโคตรดีครับทุกคนดู เอามาอุ่น ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวกิ่วลมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดชมวิวกัน เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปกันข้างล่างนะครับ ไปดูข้างล่างกันว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยวิวโคตรดี ลงไปข้างล่างนู้นครับ ตรงนู้นเลย เป็นไง ชอบบรรยากาศไหม
แดดค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีปะ
แดดแรง ดีแต่ว่า
ตื่นสายไงวันนี้ตื่นสายไง
ไม่รู้ สรุปคือจะหนาวหรือจะร้อนตอนเนี้ยง งตัวเองมาก
ว้าว บรรยากาศข้างล่างตอนนี้ โคตรดี เดินลงมาจากจุดข้างบน เดินลงมาข้างล่าง ก็จะเห็นวิว ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ไปดูขอบขอบกันว่าจะเห็นอะไรปะ ขอบขอบอ๋อเป็นเหวครับท่านผู้ชม <laughs> ขอบขอบข้างล่างเป็นเหวนะ แต่ตอนนี้ไปหากาแฟกินกันก่อนครับไม่ไหวละ กินกาแฟดีกว่า
ก็
ต้องเดินขึ้นตรงนี้ ร้านกาแฟข้างบน มันไม่ใช่หน้ามันหรือเปล่าทำไมดอกไม้มันเหี่ยวจัง
เออมันโดนแดดอ่ะสงสารเนาะ
ขึ้นบันไดอีกแล้ว อ้าว แซงเฉย ขึ้นไปก่อนเลยครับ สั่งกาแฟให้ด้วย <laughs> ไม่น่าจะตามขึ้นทัน อากาศข้างบนมันเบาบางนะฮะ เวลาวิ่งเวลาเดิน มันจะทำให้เหนื่อยง่าย บันไดมันก็ชันซะเหลือเกินดูสิ หากาแฟกินเพิ่มพลัง และก็ น่าจะกลับละ กินกาแฟกันครับ โอเค ถึงร้านกาแฟแล้ว โอเคครับผม จบทริปอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแล้ว วันนี้ก็บรรยากาศทุกอย่างดีมากตื่นมาตอนเช้า บรรยากาศรอบข้างพระอาทิตย์ขึ้น ผู้คนที่มายืนดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า อากาศเย็นสบายทุกอย่าง perfect ไปหมดครับตอนเช้าทริปหน้าเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหน พาไปทำอะไร หรือว่าจะพาไปดูนู่นดูนี่ดูอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยกับช่องBermiWdaวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ